สวัสดีค่ะ มหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคเหนือค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนคุณธรรมบ้านปวงคำนะคะอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ เมนูของวันนี้ที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาชมกัน และจะมีการสาธิตเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของความเป็นอยู่ของคนที่นี่ นั่นก็คือเมนูของการทำแหนมเห็ดนั่นเองนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรจะกินกันในช่วงไหน และขั้นตอนเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเมนูอีกหนึ่งเมนูของที่บ้านปวงคำนั่นก็คือ
ค่ะ แหนมเห็ดค่ะหรือว่าเห็ดส้มค่ะ
แหนมเห็ด หรือเห็ดส้มนะคะ
ค่ะ
แหนมเห็ดหรือเห็ดส้มนะคะอันนี้เป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเป็นอาหารพื้นถิ่น
ค่ะ เราจะรับประทานกันในช่วงไหนยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นช่วงโบราณจริงๆเราจะใช้เป็นไม่ใช่เห็ดนางฟ้านี่เราจะเป็นเห็ดนางฟ้าแต่ว่าเป็นเห็ดลมก็คือออกตามฤดูกาลก็คือช่วงของเดือนพฤศจิกามันเป็นช่วงต้นปลายฝนต้นหนาวมันจะมีเห็ดลมออกมาใช่ไหมคะเราจะถนอมอาหารโดยการที่ว่าเอามาทำไปนึ่งแล้วก็มาทำกรรมวิธี
ค่ะ อืม
ทำเป็นแหนมเก็บไว้ทานได้นานๆเนี้ยค่ะ
อ๋อเพื่อที่จะเป็นการถนอมอาหารแปรรูปอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแบบคนโบราณที่เขาจะเก็บรักษาสิ่งที่1ปีมีเพียงครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาไว้
แล้วเราก็จะมีแบบตั้งแต่รุ่นโบราณรุ่นคุณตาคุณยายตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็สืบทอดมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเงี้ย <chuckles> เราก็สืบสานนะ
อันนี้ก็มีการสอนมีการถ่ายทอดให้กันใช่ไหมคะ
ใช่สอนกันถ่ายทอดให้กันค่ะค่ะ
ค่ะเราเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่าว่า
ก็คือ
เครื่องปรุงวัตถุดิบขั้นตอนอะไรเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือเนี่ยถ้าเรามีเห็ดนะคะ
ค่ะ
เห็ดตัวนี้คือเราจะได้เห็ดมาเสร็จไหมคะเราก็จะมาทำล้าง
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้า
เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะเราจะ
คือก็เป็นไปตามยุคสมัย
ใช่ก็ตอนนี้คือเห็ดลมมันหายากแล้วก็ทำแปรรูปเป็นเห็ดนางฟ้าแทนเห็ดนี้เสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
จะฉีกนะคะมาฉีกนะคะเดี๋ยวให้น้องฉีกเลยค่ะ
ค่ะเอามาฉีกให้เป็นฝอยๆค่ะ
ฉีกให้ฝอยๆแล้วเสร็จ ฉีกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง
อืม
อ่ะนึ่งในซึ้งเสร็จแล้วก็เครื่องปรุงที่เราจะนึ่งนึ่งให้พักให้มันเย็นปุ๊บเราก็จะมีกระเทียมนะคะกระเทียมแล้วก็
ค่ะ
เกลือค่ะ
ค่ะมีกระเทียมมีเกลือ
สำหรับโขลก ค่ะกระเทียมนี่เราค่ะ
มีเห็ดมีกระเทียมมีเกลือแค่นี้ก็เป็นเห็ดส้ม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กรรมวิธีก็คือกระเทียมเราที่เราแกะเงี้ยเราไม่ต้องแกะเปลือกออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กระเทียมให้กับเราเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะคะเป็นกลีบเป็นกลีบอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นกลีบอย่างนี้เลย
ค่ะเพื่อจะได้มันมีกาบเวลาเราไปทำที่ในแหนมเห็ดอ่ะมันจะได้แบบมีรสชาติมีสีสันขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ เห็ดเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะจากนั้นก็เอากระเทียมใส่ในครกใช่ไหมคะเห็ด
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ๋อนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็คือเกลือตามพร้อมกับกระเทียมไปเลย
อ๋อค่ะ
เอาเกลือใส่ประมาณช้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่ตามก็ได้ลูกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ตามแล้วพอมีเห็ดนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นเงี้ยค่ะเห็ดขอกระมังด้วยค่ะแม่
อืม ค่ะ
อ่า
ก็จะมีเกลือ คือตำกระเทียมกับเกลือใช้เกลือปริมาณเท่าไหร่ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าส่วน
เห็ด 5 ส่วน
แล้วกระเทียมหนึ่งส่วน
กระเทียม1ส่วน หลังจากที่เราตำกระเทียมและเกลือเรียบร้อยแล้ว
กระเทียมเสร็จค่ะ
เห็ดเราก็นึ่งสุกแล้ว
ค่ะ นึ่งเสร็จแล้วเรามาพักให้เย็นสักนิดนึงให้น้ำมันแบบสะเด็ดหน่อยหนึ่งนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะแฉะขึ้นไปเนาะ
อ๋อค่ะ
ได้เสร็จแล้วเราก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะมาคลุกกับกระเทียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่เลย อันนี้เห็ดที่เรานึ่งแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็พักสะเด็ดน้ำแล้วเรียบร้อย
พักเขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็เอาลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่จะคลุกเคล้าเลยใช่ไหมคะ
คลุกเคล้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราได้เห็ดที่เรานึ่งเสร็จละ สะเด็ดน้ำเสร็จละเรียบร้อย
อ่า แล้วเราก็จะเอากระเทียมที่เราโขลก
ค่ะ
ตักเลยจ้ะ
กระเทียมที่โขลกเมื่อสักครู่นี้
จ้ะ
กระเทียมและเกลือที่โขลกเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
คลุกเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
คลุกไปเลยค่ะ อ่า อ่า จะงั้นมือขยำ
คลุกเลยค่ะ
ต้องใช้มือขยำนะคะมันถึงจะได้เข้าใช่มันจะได้เข้าเขาเรียกว่าเข้าไปในเนื้อเห็ดค่ะ
ต้องใช้มือขยำ ค่ะ
อ่า
แล้วต้องพักทิ้งไว้อีกไหมคะ หรือว่าไม่ต้องแล้ว
ไม่พักเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะห่อเลย
หลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยแล้ว กระเทียมเกลือแล้วก็เห็ดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ที่จริงสามารถทานได้เลยก็ได้นะคะคือเราสามารถแบบตักทานได้เลยแต่ว่านี่ถ้าเราจะเก็บถนอมไว้เราก็จะใช้ใบตองห่อเก็บไว้นะคะ
อ๋อ อือฮึ ค่ะเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าเห็ดส้ม
อ่าทำใบตองใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ตักใส่
มาต้องเยอะก็ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
ในใบตองค่ะ
ใบตองค่ะแล้วเราก็จะห่อ ค่ะ
ห่ออย่างนี้แล้วเราเก็บเอาไว้นานไหมคะ
ค่ะ
กว่าที่จะกินได้อะค่ะ
2 วันก็กินได้แล้วค่ะ
2 วันก็กินได้แล้วนะคะ
ตอกไปไหนละ
อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆห่อขนมจอก
ตอกมัด จ้ะ
แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านิดนึง
ใช่คล้ายๆอย่างนี้ค่ะ แล้วเราห่อแล้วจะใช้ตอกมัดเงี้ยค่ะเมื่อกี้
จะใช้
ตะกี้ตอก
นี่ค่ะ มัด และนี่คือภูมิปัญญาของคนที่นี่นะคะ ชุมชนคุณธรรมบ้านปวงคำค่ะ ที่รู้จักวิธีของการถนอมอาหาร เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ได้รับประทานนานๆ ภูมิปัญญาเหล่านี้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นวัฒนธรรมที่งดงามของที่นี่ค่ะ